สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือพายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์พันพินิจพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือก้าวประตักซินบีมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฮวนกอร์ดอน พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือพันโท พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับและสำหรับผลงานการประกบคู่คู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของเสี่ยเกมนะครับเทิดศักดิ์เทศรุ่งเหลืองนะครับบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของเสี่ยแขกนะครับพร้อมทีมงานทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งก็เปิดหัวด้วยมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบเอ็ดเลยนะครับแล้วก็เดินทางมาถึงรอบสี่คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศเลยนะครับถือว่าเป็นนัดสำคัญเลยนะครับคู่นี้คนชนะจะเดินหน้าเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศนะครับไปลุ้นเงิน หกแสน นะครับลุ้นรางวัล หกแสน เลยนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปรอลุ้นชิงอันดับสามนะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือพายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับหรือว่าเจ้าดีเดย์ชอสุกมายิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้านรงค์พันธ์พินิจนะครับหรือว่าตูท่าแสยาสัตว์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพายงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย สิบแปด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเตะขวาต่อยขวานะครับปั้มฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงพายงามก็ชนะนอกยกที่ห้านะครับสามต่อสสมบูรณ์ชัยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่มวยรอบม้าบินครั้งที่สิบเอ็ดนัดแรกนะครับก็ชนะนอกยกที่สามราชประชาราชประชานุเคราะห์สี่สิบสองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับรอบแปดคนสุดท้ายนะครับจะต้องชกกับทางด้านเพชรเดือดต่อไพโรจน์นะครับแต่ว่าทางด้านเพชรเดือดนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับเจ็บหลังนะครับจึงต้องถอนชกไปนะครับทางด้านพายงามจึงได้ชนะบายทางด้านเพชรเดือดผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายนะครับแต่ว่าหาโปรโมเตอร์ไปดึงเอาทางด้านฉลามทองมาครับสิทธิ์ฉลามขาวมาเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าชกกันนอกรอบนะครับรอบแปดคนสุดท้ายก็ชกกันนอกรอบนะครับเพราะว่าทางด้าน พายงามชนะบายผ่านทางด้านเพชรเดือดไปแล้วนะครับนอกรอบที่ชกกับทางด้านฉลามทองก็แพ้คะแนนให้กับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมานะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้านรงค์นี้เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัยสิบห้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ท่าแสยาสัตว์นะครับมีทางด้านเสตูท่าแสยาสัตว์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวปั้มปั้มตีแข็งแกร่งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นเข้าสู่มวยรอบม้าบินครั้งที่สิบเอ็ดนะครับนัดแรกชนะคะแนนเพชรดอลลาร์นายกการอบจอุบลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับก็ถือว่าสามฟอร์มหลังสุดใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มการชกถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนัดนี้เป็นนัดสำคัญของทั้งคู่เลยนะครับคนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับไปลุ้นเงิน หกแสนนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับสามถือว่านัดนี้นัดสำคัญของทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชกไว้ดีกว่านะครับชนะน็อกคู่ต่อสู้มานะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงพายงามนี่แพ้คะแนนมวยแทนอย่างฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวมานะครับไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับแต่ไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชกมวยรอบชนะน็อกส่วนฝ่ายแดงนี่แพ้คะแนนทางด้านฉลามทองดูว่าทางด้านพายงามนะครับไม่นะไม่ชอบชกกับนักมวยฝีมือนะครับเพราะว่าทางด้านฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับพายงามไม่น่าจะชอบนะครับวันนี้มาเจอกับนักกล้านรงค์นะครับซึ่งเป็นมวยเข่าสไตล์เข่าคล้ายๆกันนะครับวันนี้น่าจะสู้กันได้สนุกคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับ คู่คีสูสีนะผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพายงาม ที บี เอ็ม ยิมผมดูว่าสูงกว่ายาวกว่านะครับได้เปรียบสรีระได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับเข่าในเหนียวเหมือนกันนี่ผมชอบไปที่ความยาวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพายงาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะอาศัยความยาวความสูงความยาวนะครับบทเบียดเอาชนะทะแดนก้านรงค์นะครับพันพินิจนะครับไปได้แบบสนุกพร้อมกับเดินหน้าผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบเอ็ดได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพายงาม ที บี เอ็ม ยิมครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือพระหัตถ์น้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับหรือว่าเจ้าจักรกลวิษณุกลการนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชห้าพยัคฆ์นะครับหรือว่าเกียรติกำพลหรือว่าชื่อเก่าก็ชาติพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยนะครับจากชกจากจังหวัดสงขลาวัย ยี่สิบสอง ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับมีธนาเสตั้มกิรติเจริญลาภนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับดีกีนะครับแชมป์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสาดแข้งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับหมัดศอกคมสามฟอร์มล่าสุดก็มีแพ้คะแนนเพชรศรีนินทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนซ่อนลักสิทธิ์ปจวนะครับในศึกวันลุมพินีนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนชิมงนะครับเอวะสปอร์ตยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ด้วยนะครับเอาชนะชิมงก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรงามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์นะครับปทุมธานีมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในล็อกรัดตีเหนียวหมัดศอกรุนแรงครับเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรงามสามฟอร์มล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่สี่นะครับเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนขุนหาญเล็กสสมหมายนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับแล้วก็หายไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับเรือเวทีไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับเจ้าตัวบอกว่าไปสอบทหารมานะครับไปสอบ ในสิบทหารมานะครับกลับมาไฟล่าสุดนะครับในรอบเจ็ดเดือนที่หายไปก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะน็อกยกที่สี่นะครับขุนศึกเล็กนะครับสสมหมายนะครับที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับความหนุ่มความสดความห้าวทางด้านฝ่ายแดงก็ดูได้เปรียบนะครับแต่ถ้าพูดถึงความเก่านะครับชื่อมวยกระดูกมวยก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับเพราะว่าปะทะแล้วก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับเพชรเมืองศรีก็ปะทะมาแล้วนะครับก็ถือว่า กระดูกการผ่านมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูมาก่อนนะครับแต่สภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปเจ็ดเดือนนะครับแต่ก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วหนึ่งไฟนะครับก็ถือว่าร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าร่างกายน่าจะยังเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยู ดี นะครับวันนี้ดูได้สูงกว่าได้ลอยกว่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับสูงกว่ายาวกว่านะครับร่างกายดูดีกว่าชดชกต่อเนื่องเลยฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียด เอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์เฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูเจ้าของแชมป์ก่อนนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก็คือก้าวประตักซินบีมวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรนะครับเพชรทวีปักบางขาข้าวนะครับก็ ชื่อเดียวกันเลยนะครับเปลี่ยนปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นก้าวประตักซินบีมวยไทยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงก็เป็นทางด้านฮวนกอร์ดอน พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าวประตักนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับมีนายหัวสิงห์ต่อประตักสอจุลเสนนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับก็ดีกรีของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแชมป์ปัจจุบันนะครับครองถึงสองแชมป์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับเป็นถึงเจ้าของสองเข็มขัดสองเส้นเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของทางด้านฝ่ายแดงก้าวประตักนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับขวางหน้าค้ำแทงยัดไส้แรงมาศอกอันตรายนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าวประตักก็มีแพ้คะแนนสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์แพ้ให้กับสิงห์โดมทองก็ไม่ได้แชมป์นะครับหลังจากนั้นไปชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับล่าสุดนี่ไปชิงแชมป์กับโดมทองอีกครั้งนะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่สี่นะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมานะครับแล้วก็คว้าแชมป์จากเอวของสิงห์โดมทองมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับเป็นนักชกจากประเทศอิสราเอลนะครับวัย สิบเก้า ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับจอมน็อกเอาท์อีกหนึ่งรายนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องรุนแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าห้าไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินฮวนกอร์ดอนนะครับ ชนะรวดทั้งสามทั้งห้าไฟเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นการน็อกเอาท์ทั้งห้าไฟเลยนะครับเป็นนักมวยประเภทอาวุธหนักแรงซ้ายนับขวาน็อกต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกได้เลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สองนะครับ สามเค สอร่มเย็นนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับเสาห้าท่าแซะยาสัตว์ที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สี่นะครับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มล่าสุดชนะน็อกรวดเลยนะครับชกไว้เก้ายกนะครับสามไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับถือว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะฟอร์มดูดีกว่าฟอร์มสดอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ว่าคู่นี้นะครับถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบไปที่หลักเหลี่ยมความเป็นมวยของเจ้าของแชมป์อย่างก้าวประตักนะครับซินบีมวยไทยต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูอันตรายนะครับสายนับขวาน็อกนะครับ ลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบหลักเหลี่ยมความเป็นมวยของทางด้านฝ่ายแดงเก้าประตักซินบีมวยไทยนะครับน่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมความเป็นมวยนะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านฮวนกอร์ดอนนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก้าประตักซินบีมวยไทยนะครับลุ้นท้ายๆครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าเสียเกม พี เค นะครับหรือว่าพักยกหนึ่งหนึ่งแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายนะครับหรือว่าสิทธิ์วัดสแกพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัยสิบสี่ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับก็ดีกรีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคตะวันออกสามสิบห้ากิโลกรัมด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับสาดแข้งต่อยหมัดวงในปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ชนะคะแนนขวัญข้าวลูกชาวนาค้าข้าวนะครับที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเสือดำนะครับชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปที่จังหวัดสุโขทัยนะครับในศึกพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนสแกงเงินนะครับสิทธิ์อาจารย์ต่ายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นชกเป็นคู่ที่ห้านะครับช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับชนะสอง สองไฟต์นะครับแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกงเงินนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะครับวัยสิบสี่ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์อาจารย์ต่ายนะครับอยู่ที่ วัดสแกนะครับอยู่ที่วัดสแกมีอาจารย์ต่ายนะครับเจ้าวาดวัดสแกนะครับอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าอาชีพเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับกระแลกกระสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่สี่น็อตใหม่วออุรชานะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สามฉลามขาวอภิชาติมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้แพ้พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชกเป็นคู่ที่ห้าช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูเป็นรองนะครับเรื่องฟอร์มแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับ คู่นี้นะครับเคยพบกันมาแล้วถึงสองครั้งเลยนะครับครั้งแรกนี่เดือนสิงหาเดือนตุลาคมปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับในศึกซุ้มนายนายโกนะครับที่เวทีรังสิตนะครับวันนั้นเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกงงามนะครับเอาชนะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับล่าสุดนะครับครั้งที่สองครั้งล่าสุดเดือนมิถุนายน เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงพันโทนะครับเอาชนะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่นี้ถือว่าสถิติของทั้งคู่เคยพบกันมาแล้วสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละหนึ่งครั้งนะครับวันนี้เป็นไฟที่สามนะครับไฟแตกหักมาดูว่าสถิติจะไปเพิ่มกับฝ่ายไหนนะครับชกกันมาสองครั้งนะครับก็ถือว่ารู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีนะครับก็ถ้าชอบมวยเข่าก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเปิดเกมบู๊เข่าในเหนียวสแกนเงินนะครับแต่ถ้าชอบประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วดักเตะดักแทงหน้าเสือดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพันโทพีเคแสนชัยนะครับ คู่นี้มาวัดกันนอกกับในนะครับถ้าเกาะในได้นะครับก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าประเภทเข่าในเหนียวแต่ถ้าเกาะในไม่ได้นะครับก็น่าจะเป็นเส้นทางของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพันโทพีเคแสนชัยจังหวะฝีมือดูดีกว่านะครับมาลุ้นกันว่าจะเกาะติดหรือไม่หรือว่าเกาะไม่ติดนะครับแต่มาชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ผมดูว่าเป็นเวทีที่แคบนะครับเวทีที่แคบมวยเข่าน่าจะกระชับพื้นที่ได้ดีกว่านะครับมวยฝีมือนะครับน่าจะมีพื้นที่ให้วาดลวดลายได้น้อยกว่านะครับเพราะว่าเป็นเวทีที่แคบนะครับมวยเข่าน่าจะมีภาษีมากกว่านะครับเพราะว่ากระชับพื้นที่ได้ดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วคู่นี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกนเงินนะครับศิษย์อาจารย์ต่ายมวยเข่าอาชีพ ชกถูกทรงถูกตลาดนะครับเปิดเกมเวทีแคบด้วยถ้าเกาะติดนะครับถ้าเกาะติดเพราะว่ามีโอกาสที่จะเอาชนะพันโทนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับชอบไปที่มวยเข่าเปิดเกมที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกนงามศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับสแกนเงินศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับ แฟนมวยหลายท่านนะครับว่า สอบถามมานะครับว่าข้อมูลมวยต่างๆที่ได้นำมาเสนอนี่เอามาจากไหนนะครับนี่ขอเรียนแจ้งให้แฟนมวยนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ทางทีมงานเรานะครับ ค้นหาแล้วก็จดบันทึกเข้าสมุดบันทึกนะครับแล้วก็มานำเสนอกับแฟนมวยนะครับไม่ได้อิงตามหนังสือนะครับจดแล้วก็บันทึกใส่สมุดบันทึกแล้วก็นำมาเสนอให้กับแฟนมวยได้ทราบกันนะครับก็ถือว่าต้องใช้เวลาในการค้นหาอยู่พอสมควรนะครับสำหรับแฟนมวยที่สอบถามมาทางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เราก็จะมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไผ่งาม ที บี เอ็ม ยิมนะครับเข่ามวยเข่าด้วยกันนะครับแต่ว่าชอบความสูงความยาวของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไผ่งาม ที บี เอ็ม ยิมคู่ที่สองนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมนะครับสูงกว่ายาวกว่าร่างกายดีกว่าชกต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินกระดูกดีก็จริงนะครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปเจ็ดเดือนนะครับแต่ก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วหนึ่งไฟนะครับแต่ก็ดูว่าร่างกายก็ยังน่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับร่างกายเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับคู่ที่สองก็มองไปที่ฝ่ายแดงพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิม คู่ที่สามนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้าวประตักซินบีมวยไทยเจ้าของแชมป์นะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่าคู่ที่สามมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้าวประตักซินบีมวยไทยนะครับและคู่ที่สี่นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายนะครับมวยบู๊เข่าเปิดเกมนะครับชกถูกทรงถูกตลาดนะครับถ้าจับติดนะครับมีโอกาสที่จะเอาชนะพันโทพีเคแสนชัยฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สี่ก็ลุ้นเข่าในไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ